สวัสดีค่ะ เพราะหนูไม่ชอบอยู่เฉยๆหนูชอบเดินไปเดินมานะคะค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋าสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เห็นผู้คนมาฟังปราศัยของพรรคเพื่อไทย จิตใจเบิกบานนะคะแล้วก็ใจฟูมีแรงทำงานให้พรรคเพื่อไทยไปอีกหลายหลายปีเลยนะคะวันนี้เห็นถึงพลังพวกเรา แต่มีอยู่เรื่องหนึ่ง วันที่15กันยายนนี้ค่ะ หนูจะทำยังไงดีนะ หนูถึงจะได้คนไปช่วยงานพรรคเพื่อไทยอีกคนในพิษณุโลกเขตหนึ่งพี่น้องวันที่15กันยายนนี้สัญญากับปานทิพย์ได้ไหมไปกาเบอร์2ได้ไหม เสียงเบาไป ข้างหลังไม่ได้ยิน เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่สัญญาได้ไหมวันที่15กันยายนไปเลือกเบอร์อะไร ข้างหลังเบอร์อะไร ขอบคุณมากค่ะค่ะพี่น้องคะเมื่อกี้มามีหลายๆท่านนะคะบอกว่าเป็น FC ติดตามเพจ Facebook ของปานทิพย์ใช่ค่ะพี่น้อง ปานทิพย์ทำงานมา1 ปี 2 เดือนนะคะก็อยากเรียนให้พี่น้องทราบว่าปัญหาของพิษณุโลกมีมากมายที่ปานทิพย์นำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร และมีเสียงสะท้อนมาจากพี่น้องเขตหนึ่งค่ะเยอะมาก แชทเข้ามาใน Facebook ของปานทิพย์แล้วบอกว่ามีปัญหา ปานทิพย์ก็เลยตั้งกระทู้ทั่วไปนะคะบอกไปถึงสภาผู้แทนราษฎรทำหนังสือไปเมื่อวันที่10 เมษายนนะคะปี 2567 ที่ผ่านมาเพราะว่าทราบมาว่าบ้านคลองรถติดไหม ติดไหมดีไหม ค่ะพี่น้องคะแยกบ้านคลองรถติดมากนะคะปานทิพย์ทำหนังสือนะคะตั้งกระทู้ไปแล้วบอกว่ามีอยู่6จุด จุดแรก จุดวัดสกัดน้ำมันนะคะที่รถติดมากจุดที่2จุดแยกมหาวิทยาลัยนเรศวรหรือแยกหนองอ้อบ้านเรานะคะและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากเนื่องจากว่ามีข้าราชการคณะอาจารย์นะคะที่มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยใช้รถใช้ถนนจุดนั้นมากมายจุดที่3แยกเอ็กซเรย์ค่ะ และจุดที่4นะคะแยก บ้านคลองหนองอ้อนะคะ ท่องมาแล้วค่ะพี่น้องและมีที่สำคัญคือแยกแสงดาวแล้วก็แยกไทยไอโร่เพราะตรงนั้นเนี่ยขอให้ทำสะพานข้ามเพื่อให้ลดอุบัติเหตุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ปานทิพย์ได้ทำงานให้โดยพี่นพพลเหลืองทองนารานะคะเราก็มานั่งประชุมรวมกันอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ชาวพิษณุโลกบ้านเรานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่จะบอกพี่น้องว่าทำยังไง ปานทิพย์ถึงจะได้น้องบู้เข้าไปทำงานให้กับพี่น้อง ไปนำเสนอปัญหาความเดือดร้อนนะคะ เพื่อเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ พี่น้องได้มาฟังแล้ว ตัดสินใจแล้ว วันที่ 15 กันยายนนี้ พี่น้องอย่าลืมนะคะว่าเป็นเรื่องสำคัญของทุกคน เลือกได้ไหม เลือกบู้ได้ไหม จริงไหม สัญญานะ โอเค ตกลงกันแล้วนะ หนูสแกนไว้หมดแล้วนะ ถ้าใครไม่ทำจริงนะคะ จู๊ดๆนะคะ ค่ะ พี่น้องคะ วันนี้เป็นวันหนึ่งนะคะ ที่พรรคเพื่อไทยนะคะ เราตั้งใจมาขอโอกาสให้น้องบู้นะคะ เข้าไปทำงานนะคะ วันนี้ พี่นพพลอยู่ซ้าย ปานทิพย์อยู่ขวานะคะ และน้องบู้อยู่ตรงกลาง เรามีสสของพรรคเพื่อไทยเพียงแค่2คนในจังหวัดพิษณุโลกทำยังไงจะให้ไข่แดงพิษณุโลกเขต1นั้น เป็นไข่รูปไข่ดาวเต็มๆขึ้นอยู่กับพี่น้องแล้วค่ะ วันที่ 15 กันยายนนี้ฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ ช่วยการสนับสนุนบู้จเด็ศ จันทราเบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรคะ 15 กันยายนนี้เป็นวันที่ทุกท่านจะตัดสินใจแล้วว่าบู้จเด็ศ จันทราจะไปช่วยนำปัญหาเพื่อบอกต่อกับรัฐบาลในสภาผู้แทนราษฎรว่าพรรคของเรานะคะมีปัญหาอะไรนะคะ เขตของเราเขตหนึ่งมีปัญหาอะไรนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยเรามีระบบการทำงานที่ดีมาก ทุกวันอังคารเราจะประชุมพรรคนะคะ แล้วประชุมภาคเหนือก่อน ไปทุกท่านสสที่นั่งอยู่ที่นี่ค่ะ ทุกคนก็จะนำเสนอปัญหาบอกต่อพรรคเพื่อไทย แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปประชุมใหญ่ของพรรคแล้วนำเสนอของภาคเหนือทั้งหมดว่าเรามีปัญหาอะไรและดำเนินการแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่าบู้นะคะได้เข้าไปเป็นสสของพี่น้องบู้จะมีพี่นพพลและปานทิพย์เป็นพี่เลี้ยงเพื่อให้น้องแก้ไขปัญหาของพิษณุโลกเขตหนึ่งให้กับพี่น้องได้ทันทีได้รวดเร็วและทำได้จริงค่ะ ดีไม่ดี จริงไหม เอาบู้ไหม เลือกบู้ไหม บู้ น้องมานี่สิ ค่ะวันนี้ปานทิพย์ขอจูงมือน้องเข้าสู่สภาแต่จะไปไม่ได้ถ้าทุกท่านไปใช้สิทธิ์วันที่ 15 กันยายนนี้เลือกน้องชายหนูเข้าไปเพื่อไปช่วยกันทำงานเบอร์อะไรคะ ฝากเลือกบู้จเด็ศ จันทราด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
สสปานทิพย์ครับพิมพ์พิชชา ชัยศุภกิจเจริญเขต4พิษณุโลกพร้อมจูงมือน้องชายครับบู้ จเด็ศ จันทราเบอร์ 15 กันยายนนี้พี่น้องพร้อมใจเลือกเบอร์ หาเบอร์ 2เข้าสู่สภาเป็นรัฐบาลครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือ การรวมแรงรวมใจกัน นำสสของเมืองพิษณุโลกเข้าไปสู่สภาอีกท่านหนึ่งแน่นอนครับเรามีสสเขตนะฮะเขต4ของเราสสปานทิพย์เข้าไปทำงานแล้วอีกท่านหนึ่งครับจากอาจารย์มหาวิทยาลัยสู่นักการเมืองเต็มตัวนั่นก็คือบุคคลสำคัญคนนี้ครับ